ฉันและพอได้ไหมเธอคือคนนั้น
โอ้ย
ตัวจริง
โอ้ยหนัก โอ้ย ตาเอง อ่ะ หนักอ่ะร้อนก็ร้อนช่วยเขาถือของหน่อยนะ
จะเบี้ยหนอ ก็ดีนะโอ้
เฮ้ย ทุเรศ เบี้ยนบ้าเบี้ยนบอเลยล่ะน่าเกลียดนี่พ่อแม่รู้ไหมเป็นตุ๊ดเนี่ยฮะเดินแอปแมนอยู่ได้ไม่บอกแต่แรกไอ้บ้า
โอ้เธอวันนี้เดี๋ยวช่วยยก
ไม่ต้อง
ไปไหนล่ะน่ารักอ่ะ
โอ้ย นี่ฟ้องพ่อฟ้องแม่ฟ้องปู่ฟ้องย่าฟ้องตาฟ้องยายแกเป็นตุ๊ดเฮ้ย น่าจะเห็นคิ้วมันตั้งแต่แรกพวกผิดผีเฮ้ยไอ้หัว อ่ะ ไป
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะพี่แข อุ้ยขอบคุณมากนะคะเสื้อร้านน้องใช่ไหมแขมาบอกแล้วพี่แขใส่แล้วสวยสวยวันนี้คอลเลคชันใหม่น้องโทรไปบอกนะ
ค่ะ โอเคเดี๋ยวพี่แวะมาใหม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ขนมา
เดี๋ยววันนี้เราปิดร้านเร็วหน่อยนะ
ทำไมอ่ะจะรีบกลับบ้านเหรอ
เดี๋ยวจะรวยเกิน
อือหือ
ไม่ใช่จะไปกินข้าวกับนาที่ร้านหน่อยอะเนาะ
เออก็ดีเหมือนกันเนอะ
อุ้ยเออนี่เมย์ วันนี้หนังตามกระตุกกระตุกไงไม่รู้อ่ะ
ด้านไหนอ่ะ
นี่
เฮ้ยก็โอเคดิ
จริงเหรอ
เออ
โชคดีใช่ไหม
ก็ต้องโชคดีสิยะโบราณเขาว่าไว้ว่าขวาร้ายซ้ายดี
เหรอ จริงเหรอเมย์ พี่ต้อยคงมีโชคเนอะ เฮ้ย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  มันยากมาตกข้างขวาแล้วว่ะ
เฮ้ยโอ๊ยเลิกงมงายสักทีได้ป่ะรีบๆกินเข้าไปจะได้กลับบ้านเร็ว
เยอะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
พี่เจแพนด้าแกคงคิดว่าฉันเป็นแม่นมจริงๆใช่ไหมเนี่ย เจอกันทีไรเอาไอ้จอบนี่มาฝากไว้ทุกทีเลย
โอ๊ยก็ช่วยดูแลหน่อยพรุ่งนี้เช้าเจแพนด้าแกไม่อยู่
ใช่เอาจอไปอยู่ที่บ้านสักคืนอ่ะอาจจะสนุกก็ได้นะ
ค่ะคงสนุกแน่ล่ะ ซนเป็นลิงเป็นข้างขนาดเนี้ย <laughs> นี่ ถ้าเกิดว่าไอ้จอบเนี่ยมันทำข้าวของฉันเสียหายหรือว่าล้มหัวร้างข้างแตกไปแกรับผิดชอบไปนะยิเมย์
วิ
โหปะต้น
ว้าย
ผมโตเป็นหนุ่มแล้วนะดูสิฟันแท้ขึ้นแล้วด้วย
ว้าย นี่ ฟันแท้เนี่ยน่ากลัวกว่าฟันชุดก่อนอีกนะ
โอ้ แรง
เมย์รับผิดชอบเลยนะ
มีคนมาแล้วครับคุณหนู
ดี งั้นพวกเรา ปฏิบัติการกันได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะหยุดก่อนอย่าเพิ่ง
มีอะไรอีกล่ะ
ก็นั่นมันคุณณดลกับนายพัฒน์นี่
เฮ้ย
ผมว่าไม่มีใครอยู่บ้านอ่ะเราเรากลับกันดีกว่านะพี่นะ
จะไปไหนวะฮะ แกบอกฉันเองไม่ใช่เหรอว่าพี่สาวนาเขาย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว ภาษาอะไรวะที่ไปบอกคนอื่นว่าชอบเมย์แต่เอาเข้าจริงก็ไม่ยอมบอกกับเจ้าตัวเขาอะ
มัน มันไม่ใช่ไม่กล้าพี่แต่มันไม่ใช่ตอนนี้อ่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนไหนวะแกรออะไรของแก ไอ้พัชฉันนึกว่าแกเนี่ยพัฒนาการเป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำนะเว้ยที่แท้ก็ขี้ขลาดเหมือนเดิมเลย
ขี้ขลาด
เออ
โอ้โหยังกับยังกับยังกับพี่ไม่อ่ะพี่กล้าเหลือเกินนะ
อะไร
พี่บอกคนอื่นว่าชอบอนาแต่ถ้าพี่แน่จริงพี่ก็พี่ไม่บอกเขาสักคำหนึ่งโอ้
คนนั้นโดนมาทำอะไรที่นี่เนี่ย หรือว่า มาหาเยนา
นายพัดก็เหมือนกันเนี่ยมาหายายเมย์เหรอเนี่ย
จะเอายังไงดีครับเนี่ย
จะให้พวกผมลงไปจัดการพวกมันเลยก็ได้นะครับ
อย่าเพิ่ง นายสองคนเนี่ยห้ามแตะต้องสองคนนี้เด็ดขาดเข้าใจไหม
ครับ
นีน่า พวกมันมาโน่นแล้วอะ นีน่า ดูเหมือนคุณณดลมาตามง้อมันเลยอะ ที่บอกว่าคุณณดลชอบยายนาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องจริงนะ
งั้นก็แสดงว่าที่คุณณดลบอกว่าชอบเยนา มันเป็นเรื่องจริงนะเซ
ให้ผมสองคนลงไปจัดการมันเลยไหมครับ
อย่าเพิ่ง รอให้คุณณดลกลับก่อนแล้วกันนะ ฉันไม่อยากให้คุณณดลโดนลูกหลงอ่ะ
คุณพัดก็เหมือนกันห้ามทำอะไรคุณพัดเด็ดขาด
อ้าวพัด มาได้ไงเนี่ย
ก็มาพี่ณดลนะ
เห็นยากไม่ต้องบอก
พี่ณดลมาหาพี่นาเหรอครับ
มาเข้าเหมือนกันนะจอร์จ
ครับ พี่นา นัดกับพี่ณดลมาหรือเปล่าครับ
ไม่ได้นัดครับ
เอาล่ะนี่เข้าไปคุยในบ้านกันดีกว่านะแหมถ้าทางวันนี้เนี่ยจะคึกครื้นเป็นพิเศษไปเชิญครับไปเร็วจอร์จเร็ว
เป็นไงบ้าง
ก็ สบายตัวดีค่ะ เพิ่งโดนบางคนไล่ออกมาจากบ้านแล้วก็ ยังหางานใหม่ทำไม่ได้
ฉันขอโทษนะ
ง่ายไปหรือเปล่าคะ ตอนคุณไม่พอใจคุณก็ดุด่าฉันไล่ตะเพิดฉันออกมาจากบ้าน แล้วพอถึงตอนนี้คุณจะมาขอโทษ ถ้าคุณมาเพื่อจะพูดคำนี้กลับไปเถอะค่ะ
นี่นะ อยากไปละเมอหรือเปล่าเนี่ยมันออกมากันแล้วอะเดี๋ยวปฏิบัติภารกิจได้
อุ้ยวายมีปืนด้วยเข้ามาเร็ว
ฉันเคยได้แต่หวัง